แค้นนี้ต้องชำระ แกเจ้าทหารมาราตรี CAELID โหดจริงๆนะฮะตัวนี้เขาบอกเลยว่า เราจะต้อง คุกเข่าไปนะครับ ฟู โอ้โห ฟู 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 มามามาไอ้หนู ฟู ความเร็วของแก ข้าอาจจะสู้ไม่ได้แต่ข้า หลบ ได้อย่าง มั่วซั่ว <laughs> โอ้โห อย่ามาฟาดอย่ามาฟาด ฟู ฟู โอ้โหตายแล้ว ฟูโอ้โห ฟู ไม่ยอมตกนะสุดยอดเลย ฟูเป็นทหารม้าราตรีที่ ถึกมาก ฟู โอ้โห อือหือ ไม่นะ ว่าไง ฟูโอ้โห มันเป็นตัวที่โหดมากๆโอ้โห มาเลยน้องอีกไม่กี่ทีน้อง ฟึบ ฟูโอ้โห จังนับ เลือดเราหมดแล้วนะ ฟู ฟู โอ้โหโอ้โหโอ้โห ฟูไม่ยอมตกเหรอ ได้เลย นี่เป็นทีของแกแล้วที่จะต้องไปสู่นรก <laughs> เป็นตัวที่แบบว่าเล่นจนยาเกือบหมดนะครับ เถ้าสงครามผีเสื้อ พิษไร่รำสงครานะ เถ้าสงครามพิษนั่นเองนะครับ ไม่น่าเชื่อว่าเจ้าตัวนี้จะเล่นผมเอาตายได้เหมือนกันนะฮะ มันเป็นตัวที่ เคลื่อนไหวได้ดีมากๆเลยนะต้องยอมรับฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะฮะ ใกล้จะถึง1,000 ซับแล้วน่าสงสารมากๆขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาชมสวัสดีครับ